คุณกำลังฟัง จิตดี Original Podcast สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพอดแคสต์ของเราอีกครั้งนะคะ episode นี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือสมองที่หลอกเราหรือที่เรียกว่า cognitive bias หลายคนอาจสงสัยนะคะว่าสมองจะหลอกเราได้ยังไง จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะที่สมองของเราเนี่ยจะหลอกเรา เพราะสมองของเราเนี่ยมีข้อจำกัดในการประมวลผลข้อมูลเยอะๆที่เราต้องเจอทุกวัน มันเลยต้องสร้างทางลัดให้ชีวิตเนี่ยเร็วขึ้น แต่บางครั้งทางลัดนี้เนี่ยก็พาเราไปสู่ความคิดหรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดโดยไม่รู้ตัว วันนี้นะคะเราอยากชวนคุณผู้ฟังมาเข้าใจ 10 bias ที่เราอาจจะมีโดยที่ไม่รู้ตัวกันค่ะ ข้อแรกนะคะ confirmation bias คือการที่เรารับแต่ข้อมูลที่ตรงกับความเชื่อของตัวเอง และปิดกั้นข้อมูลที่ขัดแย้ง บางครั้งเรามีอคติในการรับข้อมูลข่าวสาร โดยจะเลือกรับแต่ข้อมูลที่ยืนยันความเชื่อเดิมของตัวเองเท่านั้น แล้วก็กำจัดข้อมูลที่มันขัดแย้งกับความเชื่อของตัวเองออกไป เช่นการที่เราเปิดดูแต่ข่าวช่องเดียวซ้ำๆ เพราะว่าข่าวนั้นเนี่ยรายงานข้อมูลที่สนับสนุนกับความเชื่อของเราเอง ต่อมานะคะ cognitive dissonance หรือการที่เราหาเหตุผลมาเข้าข้างความเชื่อของตัวเองเพื่อให้เกิดความสบายใจ เมื่อเราเจอข้อมูลที่ไม่สอดคล้องหรือว่าไม่ลงรอยกับความเชื่อของตัวเองอะค่ะ เราจะมีอาการสั่นคลอนอึดอัดไม่สบายใจ แล้วเราก็จะเริ่มหาเหตุผลมาคิดเข้าข้างความเชื่อของตัวเอง เพื่อที่จะปลอบใจค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น สมมุติว่าคุณกำลังลดน้ำหนักอยู่แล้ววันเนี้ยบุฟเฟ่ต์มันวันสุดท้ายแล้วที่ลดราคา คุณก็อาจจะเผลอใจไปกินมันแล้วก็พูดปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกวันนี้ cheat day ไม่เป็นไรหรอกแค่วันเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอกพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ สิ่งนี้แหละค่ะมันคือการหาคำแก้ตัวเพื่อที่จะปลอบใจตัวเอง มันคือการสั่นคลอนทางความคิดที่เรามีโดยที่เราไม่รู้ตัว ต่อมานะคะ อย่างที่3ก็คือ halo effects คืออคติที่เกิดจากรูปลักษณ์ภายนอก คิดว่าคนนั้นดูดีจังนิสัยเขาต้องดีตามแน่ๆเลย เราเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่ามันเป็นกระบวนการคิดเชิงเทิดทูน นั่นก็คือการที่เรานำเอาบุคลิกรูปร่างหรือว่าหน้าตาของคนคนหนึ่งหรือว่าสิ่งของสิ่งหนึ่งเนี่ยมาบดบังคุณสมบัติอื่นๆหมดเลย โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว เช่นการมองว่าคนคนนี้สุภาพ คนคนนี้เรียบร้อย ไม่มีทางไปทำอะไรที่ไม่ดีอย่างแน่นอน ทั้งๆที่เรารู้จักเราดูเขาแค่ภายนอกเพียงเท่านั้น ต่อมาอย่างที่4นะคะ blind spot bias คือการคิดว่าตัวเองไม่มีคติ คนอื่นต่างหากที่มีอคติต่อตัวเราเอง บางครั้งอะค่ะเรามองไม่ออกหรอกว่าตัวเองไม่มีคติ แต่คนอื่นนั่นแหละที่มีอคติกับตัวเรา ซึ่งจุดบอดด้านอคตินี้เองอะค่ะจะทำให้เราประเมินตัวเองในแง่ดีมากเกินไป แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอแนะของคนอื่น เพราะคิดว่าคนอื่นเนี่ยมีคติต่อตัวเราเอง ทั้งๆที่ความจริงแล้วอะอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ต่อมานะคะ false consensus effect คือการคิดว่าใครๆเนี่ยก็คิดกันแบบเดียวกับเราทั้งนั้น หรือเรียกว่าปรากฏการณ์การเห็นพ้องเทียม เป็นการคิดว่าความคิดของเราอะถูก แล้วก็ทึกทักไปว่าใครๆก็คิดแบบนี้เหมือนกันทั้งนั้น เพื่อที่จะสนับสนุนความคิดของตัวเอง ซึ่งถือว่าเป็นการตีความคิดของคนส่วนใหญ่ที่ผิดพลาดนะคะ มันทำให้เกิดการเหมารวมบางอย่างในสังคม เช่นการทึกทักว่าใครๆเนี่ยก็ชอบคนผิวขาวทั้งนั้นแหละ ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ คนชอบผิวสีก็มี แต่เราอะดันไปคิดเองเออเองว่าคนทั้งหมดเนี่ยชอบคนผิวขาว ต่อมาข้อ 6 นะคะ fundamental attribution error หรืออคติต่อความผิดพลาดของตัวเอง มองความผิดพลาดของตัวเองเล็กน้อยกว่าคนอื่นเสมอ เวลาเกิดความผิดพลาดเนี่ยมนุษย์มักตัดสินความผิดของตัวเองเล็กน้อยกว่าคนอื่น หรือมองว่าความผิดพลาดของคนอื่นเกิดจากบุคลิกหรือนิสัย แต่ความผิดพลาดของตัวเองเนี่ยเกิดจากสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ เช่นคนอื่นมาทำงานสายเพราะว่าตื่นสาย แต่เรามาทำงานสายเพราะบ้านอยู่ไกลหรือรถติด หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความผิดเขาเท่าภูเขา ความผิดเราเท่าเส้นผม ข้อ 7 Bandwagon Effect การคิดหรือทำอะไรตามคนส่วนใหญ่ เพื่อให้อยู่ในกระแสนิยม การที่เราแห่ทำอะไรตามกัน ใช้ตามกัน ซื้อของตามกัน เพื่อให้ตัวเองอยู่ในกระแสนิยมเนี่ย เนื่องจากมนุษย์เนี่ยจะรู้สึกปลอดภัยเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของสังคมส่วนใหญ่ หรือบางครั้งเนี่ยเราเลือกที่จะยอมจำนนต่อความคิด หรือการกระทำดังกล่าว เนื่องจากไม่อยากรู้สึกแปลกแยก หรือที่เรียกว่าคิดแบบ groupthink นะคะ ทำให้ไม่สามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพได้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ stereotypical bias คืออคติที่เกิดจากการนำสิ่งหนึ่งมาเหมารวมทุกสิ่ง โดยการที่ไม่มองบริบทที่แตกต่าง บางครั้งเนี่ยเราเผลอนำลักษณะนิสัยหรือคุณสมบัติทั่วไป เช่นเพศ เชื้อชาติ หรือฐานะทางสังคมของบุคคลหนึ่งเนี่ยมาอธิบายภาพรวมของกลุ่มคนที่มีลักษณะคล้ายกันที่เหลือทั้งหมด โดยปราศจากการมองบริบทอื่นๆ หรือว่าไม่เห็น ไม่ยอมรับความแตกต่างของบริบท เช่น คนเอเชียจะต้องเนิร์ดจะต้องเรียนเก่ง หรือคนผิวสีเนี่ยจะต้องแรปเก่งหรือเต้นเก่ง ต่อมาข้อที่ 9 นะคะ anchoring bias การปักใจเชื่อในข้อมูลแรกที่ได้รับจนไม่หาข้อมูลด้านอื่นประกอบ เรามักจะตื่นเต้นกับข้อมูลแรกที่ได้รับแล้วก็จดจำมันได้ดีค่ะ ทำให้เราเชื่อข้อมูลนั้นอย่างสนิทใจ หรือปักใจเชื่อโดยที่ไม่หาข้อมูลอื่นๆมาสนับสนุน ซึ่งความลำเอียงหรืออคตินี้นะคะทำให้การโฆษณาหรือว่าการตลาดของแบรนด์ต่างๆเนี่ยให้ความสำคัญกับความประทับใจแรกมากขึ้นนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ self-serving bias อคติที่เกิดจากการเข้าข้างตัวเองมากเกินไป คือการที่เราหาเหตุผลหรือความชอบธรรมมาเข้าข้างตัวเองในการทำสิ่งที่ไม่ดี ทำให้มาตรฐานในการตัดสินตัวเราเนี่ยแตกต่างจากมาตรฐานในการตัดสินคนอื่นด้วย เช่น ผู้ใหญ่บางคนเนี่ยอาจใช้วุฒิในการข่มเหง รังแก หรือริดรอนสิทธิ์ของผู้เยาว์ เพราะมองว่าตัวเองเนี่ยอาบน้ำร้อนมาก่อน แล้วก็มีประสบการณ์ที่มากกว่าคนที่เด็กกว่า แล้วจะทำยังไงล่ะให้ลดอคติเหล่านี้ได้ จริงๆ ไม่มีใครทำได้ 100% นะคะ เพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ที่บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถควบคุมได้ แต่เรามีวิธีง่ายๆ 5 ข้อที่จะช่วยให้ความคิดหรืออคติเหล่านี้เนี่ยมันลดลงได้ ถ้าเรารู้เท่าทัน ข้อแรกนะคะ ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยมีอคติ เริ่มจากการยอมรับตรงๆก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยก็มีทางลัดทางความคิดเหมือนกัน เราเองก็มีอคติเหมือนกัน ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น 2. ฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ลองเข้าใจว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างจากเรา แล้วก็บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความผิดเสมอไป ข้อ 3 มองหาหลักฐานก่อนเชื่อ ก่อนจะตัดสินใจอะไรเนี่ยให้เราลองหาข้อมูลเพื่อที่จะสนับสนุนความเชื่อนั้นก่อนนะคะ ข้อ 4 ฝึกความตระหนักรู้ สังเกตตัวเองอยู่เสมอค่ะว่าเรากำลังคิดแบบ bias อยู่หรือเปล่า ข้อ 5 อ่อนน้อมทางปัญญา บางครั้งเนี่ยความคิดของเราเนี่ยไม่ต้องแน่วแน่หรือว่าแข็งกร้าวจนเกินไป ให้เราเปิดใจรับมุมมองใหม่ๆเนี่ยมันจะช่วยให้เราเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมว่าการตรวจสอบอคติของตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันเหมือนเป็นการทำลายกำแพงความเชื่อหรือความมั่นใจที่เราสร้างมานาน ทางที่ดีเนี่ยลองแชร์ความคิดกับเพื่อนๆหรือว่าคนรอบข้างดูนะคะ ลองดูว่าที่เราคิดเนี่ยมันเป็นเพราะ bias ของเราหรือเปล่า หรือเขาคิดต่างจากเรายังไงบ้าง เพียงแค่เริ่มสังเกตตัวเอง รับฟังคนอื่น และมีสติ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มเข้าใจตัวเองและสมองตัวเองแล้วนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง cognitive bias สมองหลอกเราได้อย่างไร หวังว่าทุกคนจะได้มุมมองใหม่ๆในการสังเกตความคิดของตัวเองกันนะ สำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่ episode หน้า สำหรับวันนี้จิตดีสวัสดีค่ะ